ไม่คือ เคสคันหนึ่งเขา อยู่โรงพยาบาลไว้แล้วทีนี้เมื่อคืน
อ๋ออ๋อพี่บุ๊กกี้สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
อยู่โรงพยาบาลจะให้ผมไปโรงพยาบาลบางปะกง
นี่นะ ก็สวัสดีนะครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมอ้าวพี่หอดีพี่ โอ้ มาเจอได้ได้พี่ ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีลูกเพจทุกท่านอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้า ยู เอ็น นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับตอนนี้ก็เวลา เอ่อสิบสี่นาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ เรามาอยู่กับพี่น้องชาวเอ่อเมียนมานะครับ มาเรียกร้องอยู่หน้า ยู เอ็น นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเผด็จการมินออนไลน์นะครับ สวัสดีพี่เข็มทิศนะครับสวัสดีครับ วันนี้มีพี่น้องชาวเมียนมาครับมาเรียกร้องหน้า ยู เอ็น ครับมาเรียกร้องเกี่ยวกับมินออนไลน์นะครับเผด็จการทหารพม่านะครับ
ဒီကလေးတွေဖိလိုက်ရသွားပါမလဲဒီစစ်တပ်ကိုအမြစ်ဖြတ်ရမယ်မလားဖက်စစ်စစ်တပ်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 အဲ no အဲ no အဲ no ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ U N ရုံးရှေ့မှာသူရောက်ရောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ U N ကိုထိုင်းအစိုးရအာဏာပိုင်
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ကျွန်တော်တို့အချက်ငါးချက်
อันนี้ก็เป็นป้ายต่างๆสวัสดีครับ
အဲ့ဒါတော့ဒီနေ့
อันนี้ครับ
တရားဖမ်းဆီး
น้องรอนสวัสดีครับ
သူတွေကိုအများ ဆုံးလွှတ်ပေး
เพิ่งมา เพิ่งถึงเมื่อกี้
ဟာနေ့ကျွန်တော်တို့မျိုးသားညီညွတ်ရေး
ถึงนานยังลุงดอน
အန်ယူဂျီကိုကျွန်တော်တို့ပြည်သူအစိုးရအဖြစ်အသိအမှတ်ပြုရေး
ขอให้ได้อุทธรณ์ขอให้ได้ปล่อย
စစ်အာဏာရှင်တွေကိုနော်အစိုးရအဖြစ်
อยู่คู่กับเวหาอยู่คู่กับที
မြန်မာနိုင်ငံမှာ
สามคนเลย
ဒီမိုကရေစီနဲ့လူ့အခွင့်အရေး
ตอนนี้มันเห็นแววแล้วว่าเขาสามคนเนี่ยรวมกัน
အာဆီယံကဆုံးဖြတ်ထားတဲ့မူဝါဒတွေအချက်တွေကိုလေးစားလိုက်နာရေးဆိုတဲ့အချက်ငါးချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့တင်ပြထားတယ်
วันที่ยี่สิบห้ามิยอทำไมยี่สิบห้ามิยออ่ะผมยังไม่ได้เปลี่ยนวันที่เหรอ
တွဲငဲမနေဘူးဆိုတော့
เอาเหรอ
ရလို့လည်းရွယ်ချက်လည်းဖြစ်တယ်အားလုံးတွဲရဲကြမှာလားအဆောင်ကြီးတိုက်ပါဝင်မှာမလားအဆောင်ကြီးတိုက်ပါဝင်မှာမလား
ไอ้จัสตินเนี่ยมันเป็นศาลฝั่งธนก็รอด
ပီဒီအက်တွေကမိဝဲဖဝဲအစားစရအနေစရခန္ဓာကိုယ်
แต่จะอาญารัชดานี่วัดดวง
ဝင်နေကြတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့
เออผมยังไม่ได้เปลี่ยนวันที่แล้วก็เดือนแหละครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับลูกเพจผมเปลี่ยนวันที่แล้วก็เดือนยัง
ပြရဘူးလားမပြရဘူးလား ပြဖို့မလိုဘူးလား။တွေ့ကြမယ်အဲ no အဲ no ဖက်စစ်စစ်တပ်ဖက်စစ်စစ်တပ်အရေးတော်ပုံ
เอาเหรอ
အရေးတော်ပုံ
ต้องลงไลฟ์ก่อน
အရေးတော်ပုံ။